มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องเตือนว่าใครของจริง
มันหน่วงนะกว่าจะตกเสร็จพี่แบบไม่ไหวพี่ก็เลยออกมาก่อน
ไม่ครับไปเลยไปเลย
เอองั้นอย่าไปเลยดีกว่าวะ
สวัสดีนะ
แม่งหน่วงชิบหายตอนเนี้ย
ครับไปตกปลาขอให้ตกปลาสนุกนะครับ
ไปขับรถเล่นดีกว่า
คนเจ้าของเกาะเขาบอกว่าอย่าไปตกเลยไปตกมันก็แบบหน่วงจัดๆเขาบอกว่าไปตกเอาละเวลาเขาขับรถเล่นดีกว่าเขาว่า
เออเนี่ย
หน่วงเกินเขา
ใช่หรอ
ขึ้นมาเนี่ย
บอกเออ
งั้นก็ไม่ไปปะ
เหยื่
เขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาเขาบอกเขาเพิ่งกลับมา
ออยู่ 300เนี่ย เออ ตกไม่เสร็จด้วยนะเนี่ยเหลืออยู่300เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ตกไม่เสร็จเนี่ย ยังไงเอาอยู่
ขนาดเจ้าของเกาะยังเบื่อคุณขนาดเจ้าของเกาะยังยอมแพ้อะ
ครับคุณเนี่ยก็ไม่ต้องไป
เป็นไงเอาอยู่ไหมภูเขา
เอาอยู่คืออะไร
ควบคุมอยู่ไหมตอนนี้เอาอยู่ไหม
พี่เอเดน ควบคุมอะไรคนเนี้ยนะ
เออเอาอยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรครับไม่ได้เป็นอะไรกันครับพี่เอเดนเอาอยู่อะไร
เอาอยู่ไหม ใช่เหรอไม่ได้เป็นอะไรกันจริงเหรอ
เอ้า
ครับ
เออไม่ได้เป็นอะไรกันหรอ
เขาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนี่
โอเคไปอยู่เนี่ยแหละ
ไม่ได้นะครับคนนี้ของผม
เอาสรุปเป็นอะไรกัน
แล้วเขาบอกไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะ
อืมเอาสรุปเป็นอะไรกัน
ก็เขาบอกไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะ
เขาเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันเป็นแฟนกัน
อ่ะไม่ สรุปเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ครับเป็นแฟน
ถามไปถามมาแล้วค่อยตอบแบบนี้ก็ไม่เอานะ
เออ
อะไรคุณ
ดูไม่มั่นใจเลยว่า
เฮ้ย หนูมั่นใจนะเว้ยพี่
เสียใจนะเว้ย
เออเป็นผมผมก็เสียใจ
ขอเพลงหน่อย
เออมันแบบต่อหน้าเลยอ่ะ
เออ
เขาโอ้เป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกัน
อารมณ์ไหนเนี่ยถามจริง
อารมณ์รักกันเขารักกันดี
รักกันดีตีกันตายทะเลาะกันทุกวัน
เขารักกัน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 
รักกันดีตีกันตายทะเลาะกันทุกวัน
เขารักกันดีรักกันดี
รักกันดี รักกันดี
เขารักกันดี
ถ้าไม่ใส่รองเท้าเหรอ
เขาไม่ใส่ แล้วทำไมพี่เอเดนไม่ถามภูเขาบ้างล่ะครับ
พวกเขาใส่นี่
หมายถึงว่าเป็นอะไรกัน
โอ้โหก็เปิดโทรศัพท์ยังเปิดไม่ออกเลย
เขารักกันดีนะที่รักรักกันเถอะมันตกไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วไม่รับโทรศัพท์อ่ะพี่ชาย รักกันดีรักกันดีรักกันดีครับ
เอารักกันดีรักมาก
รักกันดีรักกันดี
รักกันดีรักกันดี
ฮัลโหล
ไปป่ะคุณไปยัง
ก็เพิ่งถึงก็
ไปไหนครับ
มันตกปลาไม่ได้อ่ะ
เมาเรือ
ไปไหนดีอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าถ้าตกปลาไม่ได้ไปไหนดีอะ
yes
ไปไหนดีครับไปที่ที่มีเราสองคนได้หรือเปล่า
ไม่ไอ้ฝั่งเพิ่งถึงฝั่ง ตรงเมืองอ่ะเพิ่งถึงเมืองกำลังขับไป ใจเย็นใจเย็น เมาเรือดิ
ไม่ติดนะครับถ้าจะมีสามมีสี่อะ
อะไรนะครับ
โอเคโอเค
เปล่าครับ
คุณพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
กิ๊กเมื่อกี้กิ๊กโทรมาแล้วไปแล้วนะเจอกัน
เปล่าครับ ครับมีโกมีกิ๊ก
ไม่ติดนะครับถ้าจะมีสามมีสี่เขาว่าไงอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไรครับคุณก็โหหาเรื่องนะเนี่ย
ได้ยิน
แบบนี้หนูก็เสียใจเป็นนะ
พี่เอเดนได้ยินปะ
ได้ยินถึงคุยโทรศัพท์ก็ได้ยินเมื่อกี้อะไรสองสามคน
เออ ถ้าจะมีสองสามคนก็ไม่ติดอะไรอ่ะ
อืม
ครับ หมายถึงถ้าจะ
ใครมี
คือจะหาว่าผมคุยหลายคนว่างั้นเหรอเดี๋ยวเลย
ไปทำอะไร ไม่ใช่คุณหมายถึงจะไปที่ที่มีแบบคนอื่นสองสามคนแบบเนี้ย
อ๋อเข้าใจละ
คุณทำไมคุณต้องหาเรื่องด้วยอ่ะ
ไม่ได้หาเรื่องครับผมเข้าใจผิดเฉยๆครับที่รัก
ครับที่รัก
แค่กดโทรศัพท์เมื่อกี้ก็รู้สึกได้ว่าโคตรหน่วง กว่าจะกดเบ็ดติดนะบอกแค่นี้ว่ารอเกือบ2 นาที แตกหรือเปล่าฮัลโหล
อืม
ไม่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 
ตกใจยืนนิ่ง
ไม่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 
เมื่อกี้ไปตกได้แหละแต่มันช้านิดนึง
มันช้าดิคงเป็นชาติอะถูกปะ
ใช่ใช่นี่ยังแบบค่อยมาตกต่อพรุ่งนี้เพราะว่าไม่ไหว ปกติมันกดแล้วมันขึ้นเลยไงนี่กดแล้วมันต้องรอ delay อะไรของมันก็ไม่รู้หน่วง
มันก็เลยช้าใช่ไหม
ใช่พี่ก็เลยไม่ตกแม่งเลยเหยื่อเหลืออีกตั้ง
ขอบคุณนะครับพี่ 100 bit จากพี่อิมโซนะครับแต่คิดว่าโอ้ยไม่ใช่100นี่หว่า
280 ตัว ตกไม่หมดเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับ 1,000 bit นะครับพี่อิม
ไปก่อนนัดคนไว้เดี๋ยวเขาหาว่ารอนาน
thank you มากนะครับเอาใช่เหรอนัดไว้ที่เกาะเหรอ
ส่งคน ไม่ส่งที่เกาะเสร็จเดี๋ยวขึ้นมาบนฝั่งต่อละ
ไปที่ไหนอะครับที่มีเราสองคนอะ
ที่ไหนก็ได้ครับ
ผม new player ดิไม่รู้ map
ที่ที่ไหนถึงจะมีคนถึงจะมีคนเยอะก็มีแค่เราสองคนอยู่ดีแหละครับ
<laughs> อะไรนะครับต้องบอกว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถึงจะมีหลายคนก็มีแค่เราสองคนอยู่ดีหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
เออนั่นแหละครับ
<laughs> อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แปลไทยเป็นไทยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ที่ไหนก็มีหลายคนแต่เมื่ออยู่สองคนก็มีแค่สองคนนะบอกแค่นี้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เอเดน
คุณทันเดอร์ <sighs> อย่าทะเลาะกันบ่อยเลย
ไม่เคยทะเลาะเลยครับรักกันด
ไม่ได้ทะเลาะเลย
สาบานี
รักกัน
สาบาน สาบาน
รักกันนะครับรักรักรัก
โอ้โหเหมือนกัดฟันพูดว่ะจริง
รักจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ฆ่ากันให้ตายเลยจริง
ใครบอกหนูไม่รักกันพี่มัวแล้ว
มัน ต้องมีเสียงด้วยนะเวลากอดอ่ะ
หมับ
มับ ไหนของภูเขาขอฟังเสียงหน่อย
แอนด์หมับ เขาไม่พูดหรอกเขาเก็บทรงอ่ะพี่
ภูเขา เก็บทรงเหรอ เก็บทรงเหรอ
เขาเก็บทรงมับ
<laughs> ภูเขาเก็บทรงเหรอ
ไม่ได้เก็บครับพี่ชาย
ขอที่นึงขอที่นึงกอดกอดกอดแบบขอมีเสียงด้วย
พี่เป็นบ้าเหรอพี่เอเดนฮะ
เอ้า
เนี่ยเขาเขินเว้ยพี่เขาเขินนะเว้ยแบบเนี้ยเขาเขิน
พี่ไปปะ พี่ไปปะพี่ไปปะพี่ไปปะ
เก็บทรงไม่อยู่อะโจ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 ะ
มับ
พี่ว่าพี่ดึก
วันนี้พี่พูดเก่งดีนะพี่เอเดน
เฮ้ยวันนี้พี่ดึกกว่าพี่รั่วไม่เป็นไรไปละเจอกัน
อ๋อ พูดเก่งเหรอ
ยิ่งดึกยิ่งรั่ว โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกันครับพี่ชาย
เจอนะคะพี่ชุย
ฮะ
เจอกันครับพี่ชาย
อ๋อพี่ชายนะโอเค
มันหาแซวผมนะเว้ย
คุณ อะไรอ่ะ แซวอะไรอ่ะคุณ
แซวแซวเฉยอ่ะ
ก็พูดจริงเหรอคุณเก็บทรงอ่ะ
ไม่ได้เก็บครับไม่มีทรงให้เก็บครับ
เก็บทรงทำไมไม่เข้าใจ
เฮ้ย
มีหลายคน
คุณเราเหมือนคนเมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็ เหมือนคุณแบบ เป็นไบโพล่าวันเนี้ยเอาตรง
ไม่ไม่ไม่เป็นเขาไม่เป็น
เออแล้วอย่างงี้คุณอยากรู้อ่ะพี่โทนี่เขาเคยเป็นใช่ปะ
เอารถแล้ว
แล้วพี่โทนี่เขาทำไงอ่ะ
ไอเซนรีเบอร์ให้มั้งไม่รู้ดิ
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดสมมติว่าแบบมีคนข้อความมาหรือมีคนโทรมาอย่างเงี้ย ก็คือเวลาที่มันจะขึ้นใหม่ทีนึงมันจะย้อนหลังมาขึ้นให้ปะ กะเพราไอ้สัส
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมืองอยู่หรือเปล่าอะคุณต้องรอเมืองมันดีๆอ่ะ
กะเพราเดินมาทำอะไรทางนี้วะ
พี่ภูค่ะ
<laughs> ครับน้องกะเพรา
เออน้องอ่ะไม่ทักเหรอ
เออใช่ไหม
มาครับมิโซะสวัสดีครับ
โอ้รักน้องไม่เท่ากันแล้วล่าสุดอะ
เออจริง
อันนี้เขาไม่โซ
ออกมากับแฟนเหรอ
ทันเดอร์
ค่ะ
เอาทำอะไรกันเนี่ย
เมื่อกี้จะไปตกปลาเดี๋ยวมันหน่วงดิ
ว่าไง
อ่าหนูก็จะไปตกปลา
มีอะไรครับ
อืม
ชี้อะไรอ่ะชี้อะไรชี้อะไรอ่ะชี้อะไรนิ้วเป็นอะไรอ่ะ ชี้อะไรชี้อะไรชี้อะไร
ฉีคนนอกเอะ มุกอะไรครับเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่ามิโซะลงไป
ไปดูเอาไปดูเอาไปดูเอา ไปดู โชคดีครับขอให้ขับรถตกเหวตายอะ
ขึ้นรถครับคุณ คุณครับ
เขาไม่อยากตกเหวตายดิ
ไม่ตกหรอกครับไปกับผมปลอดภัยเนาะที่รัก
เขาไม่อยากตกเหวตายเขาไปคนเดียวเหอะ
เอ้ย คุณหยุดก่อนครับ หยุดครับหยุดครับ คุณหยุดก่อนครับ